นักร้องดังเปิดตัวแฟนปุ๊บประกาศแต่งปั๊บ คนสงสัยท้องหรือเปล่า หลังจากที่นักร้องลูกทุ่ง ชื่อดัง แจ๊คธนพล เปิดตัวแฟนสาวเอมรมิดาต้อนรับเดือนแห่งความรักไปหมาดๆ จากนั้นก็มีข่าวประกาศแต่งงานสายฟ้าฟาด ซึ่งฤกษ์ดีจะมีขึ้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ แน่นอนว่ามีกระแสเมาส์มากมายเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นคือสงสัยท้องหรือเปล่า ถึงแต่งงานเร็วขนาดนี้ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ชี้แจงชัดเจนว่า เปิดตัววันที่ 30 มกราคมแล้ว จะแต่งงานวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ยืนยันไม่มีการท้องก่อน แต่งความจริง เราคบกันตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้เพิ่งคบกัน ถามว่าเร็วไปไหม กับความรักครั้งนี้ แจ็คบอกว่าจะช้าจะเร็วเขาก็เลือกที่จะแต่งด้วยอยู่ดี มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลา เพราะจริงๆ คนเราถ้ามันไม่ได้ มันจะ10 ปี หรือกี่ปี มันก็ต้องแยกอยู่ดี และที่ประทับใจในตัวเขาคือเป็นคนไม่ซับซ้อน เป็นคนที่ไว้ใจได้วางตัวรู้กาลเทศะ